สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ค่ะ และเนื่องจากสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ครูน้ำจะพาเด็กๆนะคะ ไปรู้จักกับประวัติวันวิทยาศาสตร์กันค่ะ พร้อมแล้วเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับวันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะ จะตรงกับวันที่ 18 สิงหาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะคะ พระองค์ทรงเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ท่านได้เสด็จพระราชดำเนินเพื่อทอดพระเนตรสุริยุปราคาเต็มดวง ที่ทรงคำนวณพยากรณ์ไว้ล่วงหน้า 2 ปี ณ ตำบลหว้ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และนับแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ ก็ได้กำหนดให้วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติตรงกับวันที่ 18 สิงหาคมของทุกปี ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานั่นเองค่ะ และเนื่องด้วยปีนี้มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 นะคะ ทางโรงเรียนจึงต้องจัดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์แบบทางออนไลน์นั่นเองนะคะ เด็กๆ ก่อนอื่นครูน้ำนะคะ อยากให้นักเรียนทราบว่าวิทยาศาสตร์คืออะไรนะคะ วิทยาศาสตร์คือกระบวนการหรือวิธีแสวงหาความรู้ความจริงจากธรรมชาตินะคะ อย่างเป็นระบบเพื่ออธิบายและทำความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่างๆ นั่นเองค่ะ และความสำคัญของวิทยาศาสตร์นะคะ ช่วยให้เกิดการพัฒนาทางด้านความคิดและเหตุผล ก่อให้เกิดการสร้างนวัตกรรม ช่วยแก้ไขปัญหา และสร้างเครื่องมืออำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันของเราค่ะ เช่นอะไรนักเรียนทราบไหมคะ เช่น เครื่องมือทางการแพทย์ เครื่องมือเทคโนโลยีต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่ง เครื่องมืออุตสาหกรรมต่างๆ เหล่านี้ก็เป็นพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์เช่นกันค่ะ และต่อไปนะคะ คุณครูจะพาน้องๆอนุบาลไปรู้จักกับสิ่งที่มีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตกันค่ะ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเราไปรับชมคลิปวิดีโอสนุกๆกันก่อนนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้พบกับวิทยาศาสตร์น่ารู้กับคุณครูน่ารัก ในหัวข้อเรื่อง Living Thing and Non-Living Thing Living Thing คือสิ่งมีชีวิต Non-Living Thing คือสิ่งไม่มีชีวิต เด็กๆ คนไหนอยากเรียนรู้แล้วบ้างคะ
หนูค่ะ
ค่ะเด็กๆเด็กๆทราบไหมคะว่าสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกัน Living thing สิ่งมีชีวิตได้แก่มนุษย์ สัตว์ และพืช สามารถกินอาหารได้ ขับถ่ายได้ หายใจได้ เจริญเติบโต ตอบสนองต่อสิ่งเร้า และสามารถสืบพันธุ์ได้ค่ะ Non-living thing สิ่งไม่มีชีวิต คือ ไม่กินอาหาร ไม่หายใจ ไม่เคลื่อนไหว ไม่สืบพันธุ์ ไม่มีการเจริญเติบโต สิ่งไม่มีชีวิตแบ่งออกได้เป็น2ประเภท 1. สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ก้อนหิน ดิน ดวงอาทิตย์ น้ำตก และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น รถยนต์ นาฬิกา โต๊ะ ตุ๊กตา เป็นต้นค่ะ ค่ะ เด็กๆ เด็กๆ ได้เรียนรู้ living thing and non-living thing ไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆออกไปสำรวจบริเวณรอบๆโรงเรียนของเรา ว่ามีสิ่งมีชีวิตใดอาศัยอยู่ โดยการใช้อุปกรณ์ในการช่วย นั่นก็คือแว่นขยาย เพราะว่าสัตว์บางชนิดมีขนาดเล็กใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถใช้แว่นขยายในการสำรวจได้เลย เด็กๆพร้อมไปกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เย้ เด็กๆคะรอคุณครูก่อนค่ะ
คุณครูคะคุณครูคะอันนี้คือตัวอะไรคะมันเป็นสิ่งมีชีวิตหรือว่าไม่มีชีวิตคะคุณครูแต่อยู่ข้างนอกหนูเห็นมันกระโดดได้ด้วย
ตัวนี้มีชื่อว่ากบค่ะน้องเจน เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาน้องเจนทดลองนะคะ น้องเจนวางกบไว้ที่โต๊ะก่อนค่ะ เห็นไหมคะที่น้องเจนสงสัยว่าตรงนี้พองๆใช่ไหมคะ แสดงว่าตรงเนี้ยค่ะ เจ้ากบหายใจที่จมูกเนี่ยค่ะ จมูกอยู่ตรงนี้เล็กๆ น้องเจนเข้าไปดูใกล้ๆได้เลยค่ะ
โอ้เห็นแล้วค่ะหนูเห็นรูมันค่ะ
ค่ะใช่ใช่เห็นดูไหมคะ มีอยู่2รูนะคะ ส่วนตรงนี้เรียกว่าปากนะคะ ปากของเจ้ากบสามารถทานอาหารได้ กินอาหารได้เข้าไปทางปากค่ะ
โอ
และสามารถเคลื่อนที่ได้
้
เอ๊ะ น้องเจนอยากรู้ไหมคะว่าเคลื่อนที่ยังไง น้องเจนลองเอามือไปแตะที่ตัวเจ้ากบดูค่ะ
อยากรู้ค่ะ
ขยับขยับได้เลยนะคะ อุ้ยเห็นไหมคะ
โอ้
เจ้ากบเป็นยังไงคะน้องเจน
อุ้ยมันกระโดดได้ด้วยค่ะคุณครู
เป็นยังไงบ้างคะ เจ้ากบ
นี่ค่ะคุณครู
สามารถเคลื่อนที่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณครู
สามารถเคลื่อนที่ได้และสามารถเจริญเติบโตได้ สืบพันธุ์ได้ด้วยค่ะ
คุณครูคะแล้วต้นไม้เนี่ยค่ะมีชีวิตไหมคะทำไมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะหนูเห็นมันต้นเล็กๆต้นแค่นี้เองแต่ตอนเนี้ยทำไมมันต้นโตแล้วคะคุณครู
ค่ะน้องเจน ต้นไม้นะคะ น้องเจนสังเกตนะคะ อันนี้คือราก ต้นไม้จะกินอาหารทางรากค่ะ เปรียบเสมือนปากของเรานั่นเอง และใช้ใบในการหายใจ เปรียบเสมือนจมูกของเราค่ะ และทราบไหมคะว่าอาหารของต้นไม้มีอะไรบ้าง มีน้ำแสงแดดนะคะ แล้วก็ปุ๋ยค่ะ สรุปได้ว่า ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิต เพราะว่าต้นไม้สามารถหายใจได้ กินอาหารได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครูหนูเข้าใจแล้วค่ะ
คุณครูคะตุ๊กตาเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ
เดี๋ยวน้องรัฐลองสังเกตดูนะคะว่าตุ๊กตาสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยตนเองหรือไม่
ได้ค่ะไหนดูซิไม่ได้เลยค่ะคุณครูค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวลองป้อนอาหารดูนะว่าตุ๊กตาจะสามารถกินอาหารได้ไหม ได้ไหมคะน้องรัฐ
กินไม่ได้เลยค่ะ
กินไม่ได้ใช่ไหมคะ และลองสังเกตอีกว่าตุ๊กตาสามารถหายใจได้ไหม ได้ไหมคะ
ไม่ได้เลยค่ะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าตุ๊กตาเป็นสิ่งไม่มีชีวิต ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ไม่สามารถกินอาหารได้ และไม่สามารถหายใจได้ค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองทำไมตุ๊กตาถึงอยู่นิ่งๆขอบคุณนะคะคุณครูคะ
ค่ะ การรวบรวมข้อมูลโดยการสังเกต เมื่อเราทำการสังเกตพบว่า สิ่งมีชีวิตสามารถหายใจได้ กินอาหารได้ เคลื่อนที่ได้ เจริญเติบโตได้ ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ เช่น คนและสัตว์ สิ่งไม่มีชีวิตจะตรงข้ามกับสิ่งมีชีวิต คือไม่สามารถหายใจได้ ไม่สามารถกินอาหารได้ ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ ไม่ตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ เช่น ตุ๊กตา ผลจากการสังเกตสรุปได้ว่า สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตแตกต่างกัน ค่ะ เด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆ ได้รู้จักกับ living thing and non-living thing
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สามารถบอกได้หรือยังคะว่าอะไรเป็นสิ่งมีชีวิต และอะไรที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะคะสำหรับกิจกรรมที่จะให้น้องๆอนุบาลของเราได้ร่วมสนุกกันนะคะ นั่นก็คือเดี๋ยวคุณครูนะคะ จะพานักเรียนไปดูคลิปวิดีโออีกหนึ่งคลิป แล้วเด็กๆส่งคำตอบเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องเรียนนะคะ โดยให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอให้นะคะ ส่งคำตอบเข้ามาว่าอะไรในคลิปวิดีโอบ้างที่เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะสำหรับคนเก่งแต่ละห้อง 3 คนนะคะ ทางโรงเรียนมีของรางวัลพร้อมทั้งเกียรติบัตรให้ด้วยนะคะ โดยเราจะประกาศรายชื่อคนเก่งแต่ละห้องที่ได้รางวัลพร้อมทั้งเกียรติบัตรหน้าเพจ Facebook ของทางโรงเรียนบ้านสำนักตะเคอนะคะ เด็กๆพร้อมจะตอบคำถามกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคลิปวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
เดินเล่น เดินข้ามเนินเขาและไกลออกไป แม่เป็ดจึงร้องกาบกาบกาบแต่เจ้าลูกเป็ดกลับมาแค่สี่ตัว ลูกเป็ดสี่ตัวออกไปเดินเล่น เดินข้ามเนินเขาและไกลออกไป แม่เป็ดจึงร้องกาบกาบกาบแต่เจ้าลูกเป็ดกลับมาแค่สามตัว ลูกเป็ดสามตัวออกไปเดินเล่น เดินข้ามเนินเขาและไกลออกไป แม่เป็ดจึงร้องกาบกาบกาบแต่เจ้าลูกเป็ดกลับมาแค่สองตัว ลูกเป็ดสองตัวออกไปเดินเล่น เดินข้ามเนินเขาและไกลออกไป แม่เป็ดจึงร้องกาบกาบกาบแต่เจ้าลูกเป็ดกลับมาแค่หนึ่งตัว ลูกเป็ดตัวหนึ่งออกไปเดินเล่น เดินข้ามเนินเขาและไกลออกไป แม่เป็ดจึงร้องกาบกาบกาบแต่ไม่มีเจ้าลูกเป็ดกลับมา
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงครูน้ำฝากให้น้องๆอนุบาลส่งคำตอบกันเข้ามาเยอะๆนะคะ มาร่วมสนุกด้วยกัน และในช่วงต่อไปครูน้ำจะพานักเรียนนะคะ ไปดูการทดลองที่แสนสนุกนะคะ น่าตื่นเต้นมาก การทดลองนี้ชื่อว่าไฟบนน้ำแข็งค่ะ โอ้ไฟมันจะติดบนน้ำแข็งได้จริงๆหรือเปล่าคะนักเรียน อยากรู้ไหมคะ ถ้าอยากรู้เราไปดูคลิปวิดีโอการทดลองนี้พร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
เราขอเชิญศาสตราจารย์คุกกี้กันก่อนเลยค่ะ เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เรามีการทดลองอะไรมาให้น้องๆได้ทดลองกันคะ
การทดลองวันนี้จะเป็นไฟบนน้ำแข็งค่ะพี่บี
เดี๋ยวนะคะไฟบนน้ำแข็งก็สามารถทำได้เหรอคะ
เดี๋ยวเรามาทดลองกันค่ะ
และอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในวันนี้ต้องเตรียมอะไรบ้างเอ่ย
มีน้ำแข็งค่ะ มีแคลเซียมคาร์ไบด์แล้วก็ไฟแช็กค่ะ
แค่3อย่างเท่านั้นนะคะแต่ตอนนี้นะคะพี่บีให้น้องๆเนี่ยเตรียมตัวไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะเพราะตอนนี้ถึงช่วงเวลาของบูมมาบอกค่ะ
ช่วงบูมมาบอก น้องๆ อยากรู้หรือเปล่าว่าแคลเซียมคาร์ไบด์สามารถทำอะไรได้บ้าง แคลเซียมคาร์ไบด์เป็นสารตั้งต้นในการผลิตก๊าซอะเซทิลีน เพียงแค่หยดน้ำลงไป แคลเซียมคาร์ไบด์ก็สามารถเกิดก๊าซแล้ว ซึ่งเป็นก๊าซที่มีความไวไฟมาก แถมยังให้ความร้อนและความสว่างที่มากด้วย เพราะแบบนี้นี่เอง แคลเซียมคาร์ไบด์ถึงได้ถูกนำไปใช้ทั้งในอุตสาหกรรมเชื่อมโลหะ ใช้เป็นตะเกียงส่องสว่างในเหมืองใต้ดิน รวมถึงเป็นตะเกียงที่ใช้ตามบ้านในสมัยก่อนด้วย ที่สำคัญ แคลเซียมคาร์ไบด์ยังเป็นที่นิยมสำหรับการนำมาบ่มผลไม้ เร่งให้ผลไม้สุกเร็วๆนั่นแหละค่ะน้องๆ
เอาละค่ะน้องๆเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามาจุดไฟบนน้ำแข็งกันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพักสักครู่เดียวค่ะ กลับมาสู่ห้องทดลองของเรากันแล้วล่ะค่ะน้องๆก่อนที่เราจะไปจุดไฟบนน้ำแข็งกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาเพิ่มพลังกันก่อนค่ะกับนี่เลยโอวัลตินสมาร์ทอร่อยมี DHA อร่อยน้องๆรู้ไหมคะว่าโอวัลตินสมาร์ทกล่องนี้มีอะไรบ้าง มี GABA มีวิตามิน B12 ที่มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง พร้อมวิตามินและแร่ธาตุ 15 ชนิด ดื่มโอวัลตินสมาร์ททุกวันเพื่อเต็มที่กับทุกกิจกรรมและการเรียนรู้ และตอนนี้ค่ะน้องๆเรามีพลังกันแล้ว เดี๋ยวเรามาทำการทดลองจุดไฟบนน้ำแข็งกันเลยดีกว่า แต่ตอนนี้เนี่ยขอเชิญศาสตราจารย์คุกกี้เข้ามากันเลยค่ะ เย้ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกครั้งดีกว่าค่ะว่าอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ มีน้ำแข็งค่ะ แคลเซียมคาร์ไบด์แล้วก็ไฟแช็กค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะน้องๆตอนนี้อุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราลงมือทดลองกันเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่บีแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวศาสตราจารย์คุกกี้เนี่ยจะโชว์ให้ดูก่อนว่าเราจะสามารถจุดไฟบนน้ำแข็งธรรมดาธรรมดาได้หรือเปล่า
แต่พี่บีว่าไม่ได้นะคะน้องๆลองทายกันดูนะคะว่าเราจะสามารถจุดไฟบนน้ำแข็งได้หรือเปล่า พอจุดไฟบนน้ำแข็งไม่ติดแล้วเดี๋ยวเราต้องทำยังไงต่อคะ
เดี๋ยวเรามาทดลองจุดกับตัวแคลเซียมคาร์ไบด์กันก่อนค่ะว่าจะติดหรือเปล่านี่ค่ะโอเคนะ
โอเค จี้ลงไปเลยใช่ไหมคะแบบนี้ใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะน้องๆก็จะเห็นนะคะว่าเมื่อกี้เนี่ยน้ำแข็งก็ไม่ติดแคลเซียมคาร์ไบด์ก็ไม่ติดเหมือนกันค่ะ
ใช่
จี้เข้าไปใกล้แบบนี้แล้วไม่ติดแล้วมันจะสามารถติดได้เหรอคะศาสตราจารย์คุกกี้
เดี๋ยวเรามาลองเอาแคลเซียมคาร์ไบด์กับน้ำแข็งมารวมกันดีกว่า
ใส่รวมกันลงไปเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าการทดลองของเราในวันนี้เนี่ยก็คือจุดไฟบนน้ำแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ย่เราก็ต้องสามารถจุดได้แต่ว่าจะเป็นวิธีอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
ใช ค่ะก็คือเราต้องใช้ตัวแคลเซียมคาร์ไบด์นะคะวางลงไปบนน้ำแข็ง
โอ
ดูสิ้คะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ไฟแช็กนี้จุดไฟ
โอ้ติดไฟแล้วล่ะค่ะน้องๆเห็นไหมคะที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรคะศาสตราจารย์คุกกี้
ใช่แล้วค่ะ เกิดจากการที่ตัวแคลเซียมคาร์ไบด์เนี่ยค่ะเขาทำปฏิกิริยาเคมีกับน้ำแข็งเลยทำให้สามารถติดไฟได้เพราะก่อนหน้านี้เราลองจุดไฟแช็กกับน้ำแข็งธรรมดาแล้วก็ไม่ติดไฟใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
จุดกับตัวแคลเซียมคาร์ไบด์ธรรมดาก็ไม่ติดไฟเหมือนกันแต่พอศาสตราจารย์คุกกี้เนี่ยเอาแคลเซียมคาร์ไบด์เนี่ยไปวางบนน้ำแข็งแล้วเขาเกิดปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นแล้วเราจุดไฟก็จะทำให้ไฟติดขึ้นมาได้นั่นเองค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นการทดลองนี้นะคะน้องๆก็ต้องระวังนะคะเพราะว่ามั่นต้องมีการใช้ไฟด้วยอาจจะให้ผู้ปกครองคุณครูเนี่ยช่วย
ใช ใช่ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ การทดลองสนุกไหมคะเด็กๆ และมาถึงกิจกรรมที่คุณครูจะให้พี่ๆประถมและพี่ๆมัธยมได้เข้าร่วมกันนะคะ นั่นก็คือให้พี่ๆนะคะ ส่งภาพวาดเข้ามาประกวดกันนะคะ ในหัวข้อสนุกคิดสัปดาห์วิทย์แห่งชาตินะคะ ส่งเข้ามาผ่านทางไลน์กลุ่มของห้องเรียนแต่ละคนได้เลยนะคะ แล้วคุณครูประจำชั้นจะเป็นผู้คัดเลือกนักเรียนที่ผลงานดีที่สุด 3 อันดับนะคะ เพื่อรับรางวัลและเกียรติบัตรจากทางโรงเรียนนะคะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ เด็กๆสามารถวาดได้ตามจินตนาการของตัวเองเลยนะคะ และคุณครูจะประกาศรายชื่อของคนที่ได้รางวัลผ่านทาง Facebook เพจโรงเรียนบ้านสำนักตะเคอนะคะ คุณครูมีเวลาให้นักเรียน 1 สัปดาห์เต็มเลยค่ะ วาดกันมาให้สุดฝีมือเลยนะคะสำหรับสัปดาห์วิทย์วันนี้ครูน้ำก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะคะ ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ